คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่อาจารย์มงคลต้องเช็คตัวเองเลยครับเพราะเกิดวันเสาร์ ใบแรกแปดดาบเลยโอ้โห นะครับเจ้าชายถ้วย เก้าเหรียญ ราชินีเหรียญ Hermit เฮ้อก็ยังดียังได้ไพ่ดีเข้ามาส่งดวงช่วงนี้ครับแปดดาบว้าวุ่นเลยสิคราวนี้นะครับมันมีปัญหาต้องตามแก้ไขอย่างน้อยก็เนี่ยสุขภาพของอาจารย์มงคลเองงานค้างแล้วแต่สิ่งต่างๆโอ้ยตรงดวงจังเลยช่วงนี้คนวันเสาร์ครับต้องสู้ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคสิ่งต่างๆมากมายการถูกติฉินนินทาสู่สิ่งต่างๆเพราะอิทธิพลของแปดดาบแต่ไม่ต้องกลัวครับสิ่งต่างๆที่ดีงามก็ยังมีไพ่ฤาษีแปดดาบเจ้าชายถ้วยตามแก้ไขกันไปอุปสรรคเกิดขึ้นก่อนแต่ความโชคดีจะตามมาที่หลังเก้าเหรียญราชินีเหรียญสิ่งต่างๆการเงินการทองเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของการงานอยู่ในขณะนี้ให้ใช้ความใจเย็นๆ <coughs> นะครับแสดงอาการออกมาแล้วครับเห็นไหมนะครับพยายามที่จะเก็บอารมณ์ที่สุดพยายามตั้งใจทำที่สุดแต่มันก็เก็บไม่อยู่ <laughs> ตรงดวงเลยใครเป็นแบบอาจารย์มงคลบ้างครับคนเกิดวันเสาร์นะครับค่อยๆไปครับเพราะไพ่บอกค่อยๆแล้วจะได้ดีครับเรื่องของการเงินครับช่วงนี้คงต้องใช้เงินเยอะซื้อค่ายาอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยอาจารย์นะครับแต่ก็สู้นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเก้าเหรียญราชินีเหรียญแปดดาบ ซ่อมแซมปรับปรุงใช้ทุกอย่าง การเงินการทองควักออกไปก่อนแต่จะมีเงินเข้ามานะครับราชินีเหรียญเก้าเหรียญ จากผู้หญิงตัวเล็กๆจะนำโชคนำลาภมาให้สำหรับความดวงดี เอาในเรื่องของบ้านเลขที่นะครับถ้าบ้านเลขที่ของอาจารย์มงคลเนาะห้าหกเจ็ดทับห้าเจ็ดนะแต่บ้านของแต่ละคนเป็นยังไงก็แล้วแต่นะอาจารย์คนวันเสาร์ก็เลยเสนอแนะนิดนึงแต่ก็เอาคนวันเสาร์บ้านของของแต่ละคนเนาะในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภ เรื่องของความรักครับ จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับอาจารย์มงคลก็ได้ภรรยาคอยดูแลการเจ็บการป่วยลูกหลานบริวารเช่นเดียวกันในช่วงนี้คนโสดครับจะมีดวงพบรักกับผู้ใหญ่ นะครับคนใจบุญหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วมีลูกติดจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับแต่เป็นดวงส่งเสริมกันให้มีสิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพครับแปดดาบเลยครับช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนก็สวมหน้ากากทานน้ำเยอะๆ หรือดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นพิเศษ ช่วงนี้ครับมีไพ่ของฤาษีเป็นอะไรก็รักษาหาย แต่จะต้องผ่านทานยาหาหมอ มีอุปสรรคนอนพักผ่อนสักนิดนึงนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไป ให้ไปทำบุญกับนะครับคนเจ็บ <coughs> คนป่วย คนชราไปไปพากันไปทำบุญ อาจารย์มงคลก็ต้องไปทำบุญแล้วครับในช่วงนี้คงจะต้องนะครับไปบริจาคทานการเงินให้กับขอทาน คนเจ็บคนป่วยหรือคนตาบอดสักนิดนึง แล้วจะเป็นสิ่งที่ดีบุญกุศลเนาะโอ้โหตรงดวงเลย อาจารย์ได้เปิดไพ่เสี่ยงขึ้นมา ก็เป็นไพ่แปดดาบ งานค้าง งานค้างเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเปิดให้คนดูแล้วแต่ศรัทธาเขาส่งมาเยอะเต็มไปหมดเลย อาจารย์ก็ป่วย ก็พยายามจะเคลียร์ ยังไงต้องขอโทษคนที่อาจารย์มงคลค้างงานมานะครับ ทุกวันนี้ก็ ติ๊กต็อก ก็พยายามจะทำ ทำป่วยก็ต้องทำ พี่เอื้องสาลีดีครับ เมตตาอาจารย์มงคลเยอะๆนะครับ แล้วแฟนคลับของอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมทุกๆคนนะครับ เนี่ยแหละครับ ดวงหมอดูป่วยก็ต้องทำงานแต่ก็สู้นะครับ ไม่เคยท้อถอย ไม่เคยที่จะกลัวและหวั่นอะไร ก็ป่วยก็ยังทำ ไม่มีฟอร์ม อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม และคนอื่นล่ะครับ ที่เกิดวันเสาร์เป็นแบบอาจารย์มงคลไหมครับ สู้นะครับ เอาใจช่วย สู้แล้วรวยครับ เก้าเหรียญราชินีเหรียญนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับ ขอบพระคุณครับ